โอ้โหเหลือหนาสุดท้ายครับอันนี้เป็นอุ้มที่หกเนาะ ใส่รถไปแล้วห้าอุ้มครับ เต็มดากเลย ก็ถือว่าทำได้ดีครับทำนาปีแรก ปกติมีแต่ช่วยพ่อกับแม่ แต่ว่าหาอุ้มบ่ได้อัดเด้อครับก็เป็นเต็มแบบ ปกติ เฟื่องก็งามครับ แต่เฟื่องงามดีเด้เนาะ มันบ่แกม เดี๋ยวถามมาเบิ่งว่ามันสิเต็มบ่ โอ้ ยังเหลืออีกสองนาครับ นาปังปีหกแปดนะครับ เปิดศักราช เกี่ยวก่อนเขาเลยในบ้าน แม่นเจ้าแรกเลยวะนี่ <laughs> ราคาวันนี้ก็อยู่ที่ หกบาทสิบตังค์ โอ้ เขา เลยเครื่องอุ้มไปแล้วครับ สิเต็มบ่ ฟางก็ตกกลางร่องสวยๆเลยครับ ปีนี้ไม่ได้เช็ครถเลย ทำแค่เปลี่ยนโซ่คออย่างเดียว ที่เหลือก็ตามสภาพจากนาปีครับ อันนี้เป็นอุ้มที่หกนะครับ <laughs> นางข้างยังเขียวอยู่ครับอันนี้ยังออกรวงไม่เต็มเลย เอากองสามชามาใส่